นายอรรถกร ศิริรัตยากร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เปิดเผยถึงแผนงานเชิงรุกเร่งด่วน Quick Win เพื่อตอบรับช่วงไฮซีซั่นการท่องเที่ยว โดยตั้งเป้าหมายสำคัญในการดึงนักท่องเที่ยวชาวจีนกลับมาเยือนประเทศไทยให้ได้ สอง ล้านคน ภายในระยะเวลา สาม เดือน ซึ่งแผนดังกล่าวเป็นการผนึกกำลังจากทุกภาคส่วน เพื่อฟื้นความเชื่อมั่นและตอกย้ำภาพลักษณ์การท่องเที่ยวไทยบนเวทีโลกอีกครั้ง
ก็อย่างที่ผมเรียนพี่ๆสื่อมวลชนครับว่าตอนนี้เนี่ยเรารู้แล้วว่า ประตูที่ที่ผ่านมาอาจจะไม่ได้เปิดกว้างนะครับตอนนี้ผมเชื่อว่าประตูนั้นเปิดกว้างขึ้นแล้วนะครับดังนั้นเองเนี่ยความเป้าหมายระยะสั้นของผมนะครับเป้าหมายระยะสั้นของท่านรองนายกรัฐมนตรีที่เราจะนำพานะครับตัวเลขนักท่องเที่ยวซึ่งซึ่งบอกว่าเป็นครอบครัวเดียวกันกับคนไทยเนี่ยก็คือคนไทยจีนครอบครัวเดียวกันเนี่ยกลับมาเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยเราตั้งเป้าว่าสามเดือนนี้เราจะพยายามทำให้ได้สองล้านคนนะครับก็มาตรการในการที่จะสร้างภาพลักษณ์ที่ผมเชื่อว่า ไม่ใช่เฉพาะคนจีนนะครับแต่ว่าตลาดทั่วโลกให้ความเชื่อมั่นนะครับ นั่นในนั่นก็คือในเรื่องของการที่เข้ามาแล้วเขาจะได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบนะครับเข้ามาแล้วเขาจะรู้สึกว่าเขามาใช้เวลาใช้เงินและคุ้มค่ากับการที่มาท่องเที่ยวประเทศไทยซึ่งเราต้องบอกว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นสถานที่ที่ท่องเที่ยวที่อยู่ในอันดับต้นๆของโลกอยู่แล้วนะครับดังนั้นเราจะทำยังไงที่ให้เขาเข้ามาปุ๊บเนี่ยเขามีความสุขกลับไปโดยที่ไม่ได้มีความกังวลใจในแง่มิติต่างๆเลยนะครับ
สำหรับกลยุทธ์หลักคือเปิด หก ประเภทเส้นทางท่องเที่ยววิถีใหม่ใน ยี่สิบเจ็ด พื้นที่ ได้แก่การสำรวจเส้นทางวัฒนธรรม กินดื่มเที่ยวชิลๆ การท่องเที่ยวเชิงกิจกรรมกีฬา ชมเส้นทางชมธรรมชาติ นำเที่ยวแบบครอบครัวและโรดทริป